สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวเด้อจ้าวันนี้กินข้าวเหนียว หอมดีแท้ ลาบไก่ วันนี้ลาบไก่แล้วก็ไป เอาไอ้แบ่ง ไปชกไก่ อบชายกลางมา ดูผักอย่างอลังการ มีเม็ดสโตสโตก็มี เม็ด แล้วก็ผักผักกาดหินผักกาดหินอะไรก็ไม่รู้จักจักมันชื่ออะไรไม่รู้ ผักกาดแก้ว มะเขือ ดีเตสีอังก็อีซี
Joo, heti.
เรติสีภาษาฟินเรติสี ไอ โหระพาสะระแหน่ มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวกัน ลาบไก่ก็มีลูกโดด <laughs> พริกขี้หนูบ้านเอง วันนี้อยากกินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวกับ เดี๋ยวกินตูดไก่ <laughs> ตูดไก่ ติดมือ อืม ลืม ลืมบอก ปลาร้าซับเหลือแค่นี้แหละ กินกันกินหมดเนี่ย จ้าแม่พึ่ง เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเอาไอ้น้ำมันน้ำเมือกหน่อยกัน ติดไม้ติดมือเนี่ย ไม่ท้ากันไม่ได้เขาติดมือ <laughs> โอ้ยคนกินข้าวเหนียวไม่ปิ้งก็งี้แหละเนาะ เนาะขนาดน้ำมันทายังไม่อยู่เลยพี่น้องเลย ใส่ลูกโดดไปจักเม็ดหนึ่ง เมื่อวานไม่ได้ลงโอ้ยพี่น้องเหนื่อยอลังการงานโออย่างมาก วันนี้ก็เลิกงานมาก็ กว่าจะถึงบ้านก็ไปซื้อบัตรรถ ไปซื้อกับข้าวจ้ะ อืม กินแต่ข้าวเจ้าหลายข้าวเหนียว เพราะว่าบ้านก็โคราชพ่อแม่ก็ไม่ค่อยกินเนาะข้าวเหนียวนานๆกินที เอาน้ำมันทาก็ยังติด ไว้ตรงนี้เถอะเกะกะแท้ๆกล่องเขาน้อยนี่ โอ้ยลูกโดดพี่น้องเอ้ย อืม ตายตาย กินข้าวเหนียวติดมือ ผักเขาเพิ่งลงใหม่ๆสดอร่อยดี โอ้ตกสาตกเซ อืม อืม อ่ะพี่น้องมาหม่ำเนี่ยกัน <laughs> อืม นักเป็นหลายรู้สารู้เซเลยตกลกสักลักแท้ อาปากพี่น้องป้อนจักคำลาบไก่หยุด <laughs> เม็ดพริก เฮ้ย <laughs> เม็ดสะตอ อืม นานๆได้กินอร่อยเด้อพี่น้องไอ้ลาบไก่หืมเม็ดเบิ่มเลยพริกงานมากทุกวันเลยพี่น้องเออเมื่อวานนี้ก็อยากอัดคลิปจนแหละแต่ไม่ไหวจริงๆวันนี้เลิกเร็วหน่อยนึงนุชว่ามันคือแตงกวานะลูกแดงๆคนอื่นเขาว่าขืนขืนแต่ไม่รู้แต่นุชกินขมกินขมแล้วมากินแบบนี้มันก็เลยจืดอืมลาบเกือบหมดอีกจะคำนะพี่น้องจะไปอาบน้ำละ <laughs> ชุดทำงานเนี่ยเสื้อทำงานอยู่นะ เดี๋ยวกินต่อให้หมดเดี๋ยวไปอาบน้ำจ้าพี่น้องแค่นี้เราจากคลิปยาวแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องฝันดีจ้าทุกๆคนคิดถึงเด้อจ้าทุกๆ